ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ลงมา มีแรงเทขายลงมาเรื่อยๆครับ จนถึงวันศุกร์ครับ ก็ปิดแท่ง day แท่งสีแดงกันครับเห็นได้ว่าราคาทองคำมีแรงเทขายมองเป็นขาลงครับ แต่ตอนนี้ราคาทองคำอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐครับ ถือว่าทองคำอยู่ในเทรนขาลงครับเป็นหลักครับตอนนี้ หลังจากที่ทำ new high สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีการเทขายลงมาเรื่อยๆครับ จากสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าทองคำอยู่ในเทรนขาลงครับ เทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงครับ เป็น down ครับ downtrend ครับ การวางแผนเทรดทองในสัปดาห์หน้าที่ สิบแปด พฤศจิกายนก็ต้องวางแผนครับ ต้องมีการกำหนดจุดเข้าเดอร์ซื้อขายที่ชัดเจน มี ที พี หนึ่ง ที พี สอง เอส แอล ที พี หนึ่ง ห้าจุด ที พี สอง ห้าจุด และ เอส แอล พันจุดครับ ในการเข้าเทรดทองคำครับ เอ็ก เอ ยู ตอนนี้ราคาทองคำที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐครับ ในการวางแผนเทรดทอง สิบแปด พฤศจิกาก็จะมองว่ามองหน้า sell เป็นหลัก ถือว่าเทรนหลักของราคาทองคำเป็นเทรนขาลงครับ ซึ่งการเทรดทองก็ต้องกำหนดจุดเข้าเดินซื้อขายที่ชัดเจนครับ ก็คือมอง sell เป็นหลักครับเทรดเดอร์สามารถที่เปิดออเดอร์ sell ทำกำไรได้ครับ ก็วางแผนการเทรด ที พี หนึ่ง ห้าจุด ที สอง ห้าจุด เอส แอล พันจุดในการเข้าเทรดทอง ก่อนที่ราคาทองจะเด้งขึ้นครับ จากขาลงไปขาขึ้น ตอนนี้ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ให้แนวรับแรกเป็น สองห้าสามหก ครับ รับที่หนึ่ง แนวรับที่สอง สองห้าศูนย์เก้า ครับ ในการกำหนด ที พี หนึ่ง ที พี สอง สองห้าสามหก แล้วก็ สองห้าศูนย์เก้า ในการเทรดหน้า sell เป็นหลักครับ ซึ่งตอนนี้เทรนราคาทองคำเป็นเทรนขาลงครับ เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าครับก็มีผลต่อราคาทองคำทำให้ราคาทองคำมีแรงเทขายลงมาจาก สองพันเจ็ดร้อย ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐครับ เป็นเทรนขาลงครับเต็มรูปแบบ ต้องดูต่อไปว่าราคาทองคำจะสามารถลงต่อได้อีกเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มอง sell เป็นหลักครับในช่วงขาลงของราคาทองคำครับ ค่าเงินมีผลต่อราคาทองคำครับ ตอนนี้ค่าเงินอ่อนค่าครับ ทำให้ราคาทองคำลงมาอีกครับ มอง sell เป็นหลัก ถึงเป็น position ฝั่งขายเป็นหลักครับ เปิดออเดอร์ ตอนนี้ตอนนี้ราคาทองคำที่สองห้าหกสองใน time frame day ที พี หนึ่งห้าจุด ที สองห้าจุด เอส แอล พันจุด ในการวางแผนการเทรดในการเข้าเดินแต่ละรอบแต่ละไม้ไม่ overtrade over lot บริหารเงินทุนครับ เรามาดู time frame สี่ชั่วโมงกัน ใน time frame สี่ชั่วโมงจะเห็นได้ว่า หรือกำหนด ที พี มากกว่านั้นก็ได้ครับ ตอนนี้ราคาทองคำอยู่ที่สองหกห้าสอง ตอนนี้เราอยู่ time frame สี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมงจะเห็นได้ว่ามีการแรงเทขายของราคาทองคำแต่ที่สองห้าหกสามแล้วก็เด้งขึ้นไป ซึ่งตอนนี้เทรนราคาทองคำเป็นเทรนขาลงครับ มอง sell เป็นหลักในการเทรด สามารถที่เปิดออเดอร์ sell ก่อนได้ในการทำกำไรครับ ก่อนที่ราคาทองคำจะเกิดการเด้งของราคากลับไปจากขาลงขาขึ้น แต่ตอนนี้เทรนหลักเป็นเทรน sell การเทรดหน้า sell ได้ได้เปรียบครับในการเทรดในการทำกำไรแต่ละรอบเป็นเทรนขาลงครับ ดู sell เป็นหลักครับ เป็น time frame สี่ชั่วโมง และปิดแท่งสี่ชั่วโมงแท่งสุดท้ายเป็นสีเขียวไอ้สีแดงหนึ่งแท่งสองแท่ง ใน time frame ชั่วโมงเลยนะว่า มอง sell เป็นหลักครับ แท่งสี่ชั่วโมงหนึ่งแท่งสองแท่ง ให้แนว ที พี แนวแรกคือสองห้าหกสาม เป็นแนวรับสำคัญแล้วก็สองห้าศูนย์เก้า เป็นแนวรับแล้วก็เป็น ที พี ก็ได้ครับ ในการวางแผนการเทรดในการทำกำไรขาลง ซึ่งตั้งแต่ที่แล้วก็มีแรงเทขายลงมาเรื่อยๆครับ เป็นว่าแรงเทขายลงมาเรื่อยๆครับจากหน้า sell หน้า sell หน้า sell ลงมาเลยครับ เป็นสีแดงลงมาเทรดเดอร์สามารถที่ทำกำไรได้ครับหน้า sell มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงกันใน time frame ชั่วโมงก็เห็นครับในการเทรดก็ time frame หนึ่งชั่วโมงก็มีความสำคัญในการเทรดสามารถที่จะหาจุดเข้าซื้อขายเปิดออเดอร์ buy หรือ sell ก็ได้ ตอนนี้เทรน sell เป็นเทรนหลักในการเทรดก็เทรดเดอร์ก็สามารถที่จะเปิดออเดอร์ sell ได้ ในการดูว่าเราจะเข้าออเดอร์หน้าไหน buy หรือ sell หรือว่า long หรือ short ตอนนี้เทรนขาลงครับ สามารถที่จะกำหนด ที พี หนึ่ง ที สอง ได้ แล้วก็ดูว่ามีการเบรกของราคา ซึ่งสามารถที่จะกำหนดเป็น ที พี ได้ในการทำกำไร ในการทำ low ใหม่ ที่ สองห้าหกสาม แล้วก็เด้งขึ้นไป สองห้าหกสาม จึงเป็นจุดที่สามารถที่กำหนด ที พี ได้ครับ ที พี หนึ่ง ในขา sell ในแนว ที พี ที่หนึ่ง แล้วก็ ที สอง คือ สองห้าศูนย์เก้า ในการทำกำไรขาลงครับ มาดู time frame ชั่วโมงกัน นี่เป็นการวางแผนของสัปดาห์สัปดาห์หน้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ซึ่งเทรน sell เป็นหลัก มอง sell เป็นหลักในการเทรดครับ เรามาดูข่าวสำคัญกัน ว่ามีข่าวอะไรบ้าง ข่าวอเมริกาในตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ตลาดอเมริกาเปิดซื้อขายวันจันทร์ เปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงตีสาม เป็นช่วงเวลาที่มี volume ซื้อขายมากครับ เพราะว่าเป็นตลาดอเมริกาตลาดหลักในการเทรดสินทรัพย์ตั้งแต่ forex ทองคำเทรน volume ขึ้นลง สูงขึ้นผันผวนตลอด วันที่ สิบแปด มีข่าวอเมริกาช่วงสี่ทุ่มครับรายงานตัวเลขเกี่ยวกับตลาดซื้อขายที่อยู่อาศัยครับ แล้วก็มีผลต่อราคาทองคำครับ ข่าวสี่ทุ่มของวันที่ สิบแปด วันที่ สิบเก้า ก็มีข่าวอเมริกาเหมือนกัน ช่วงสองทุ่มครึ่งก็มีเกี่ยวกับตัวเลขใบอนุญาตก่อสร้าง แล้วก็การรายงานตัวเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยต่างๆ สองทุ่มครึ่งมีผลต่อราคาทองแน่นอนครับว่าที่อยู่อาศัยก็เป็นเรื่องสำคัญครับ มีผลต่อราคาทองคำเหมือนกันในการรายงานตัวเลขต่างๆในการขึ้นลงของตั้งแต่ใบอนุญาตก่อสร้าง แล้วก็จำนวนการเริ่มก่อสร้าง มีผลต่อราคาทองคำแน่นอน วันที่ สิบ พฤศจิกายน มีข่าวอเมริกาสี่ทุ่มครึ่งรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมัน ตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งครับ ข่าวกับน้ำมันเกี่ยวกับการธรรมชาติก็มีผลต่อราคาทองคำแน่นอน การเปลี่ยนแปลงตัวเลขต่างๆ สี่ทุ่มครึ่งของวันที่ สิบ พฤศจิกายน ห้าทุ่มของวันพุธที่ ยี่สิบ ก็มีการพูดของดีคุกคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็ต้องฟังก่อนว่ามีนโยบายอะไรเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับ เกี่ยวกับการเงินของอเมริกา ก็มีผลมีราคาทองคำแน่นอน แล้วก็เที่ยงคืน สิบห้า ของวันที่ ยี่สิบ ก็มีการมาพูดของบราวมัน ก็มีผลต่อราคาทองคำแน่นอน เป็นกรรมการเป็นกรรมการเกี่ยวกับนโยบายการเงินของเฟดครับ ต้องมาฟังแล้วก็มาเซตกันว่ามีการสวิงราคาแน่นอนในช่วงกลางสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิพฤหัสวันพฤหัส วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มีข่าวมีการช่วงสองทุ่มครึ่งรายงานตัวเลขเกี่ยวกับ ภาคการผลิตของฟิลาเดลเฟีย ซึ่ง มีผลต่อราคาแน่นอนในช่วงสองทุ่มครึ่ง รายงานตัวเลขธุรกิจต่างๆของฟิลาเดลเฟีย เกี่ยวกับอัตราการว่างงานสองทุ่มครึ่งครับ แล้วก็การ ตัวเลขต่างๆครับเกี่ยวกับการว่างงาน ครับวันพฤหัสมีผลแน่นอนตั้งแต่พันจุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุด อาจจะเห็นราคาทองคำสวิงขึ้นสวิงลง แล้วก็มองมันเทรนขาลงเทรน sell เป็นหลัก sell เทรนหน้า sell เป็นหลักครับ วันที่ ยี่สิบสอง วันศุกร์ครับวันศุกร์พฤศจิกายนก็ มีข่าวอเมริกา ช่วงสี่ทุ่มครับรายงานตัวเลขเกี่ยวกับผู้บริโภค ดัชนีบริโภคของรัฐมิชิแกน การคาดการณ์ของการบริโภคต่างๆก็สี่ทุ่ม แต่สี่ทุ่มก็เป็นข่าวสำคัญกันเกี่ยวกับดัชนีบริโภค ดัชนีบริโภคมีเป็นข่าวที่มีความสำคัญต่อตลาดทองคำนะ ตัวเลขต่างๆเศรษฐกิจของอเมริกา ก็มีผลแน่นอน ครับ ก็เป็นข่าวหลักๆของตลาดอเมริกา ตรงนั้นก็แบบเป็น เป็นตลาดของเอเชียยุโรปช่วงกลางวันก็ ต้องติดตามราคาต่อไปครับ ซึ่งการวางแผนเทรดทองเทรดทองต้องวางแผนก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ก็ดูเทรนใหญ่หลักก็คือเป็นเทรน sell เทรนขาลงของราคาทองคำเทรนด้าน sell เป็นหลักก่อนที่จะเห็นราคาทองคำเด้งจากขาลงขาขึ้นครับ ก็ให้แนวสำคัญที่แนว รับสำคัญที่ สองห้าหกสาม แล้วก็ สองห้าศูนย์เก้า หากว่าทองคำขึ้นก็สามารถเปิดออเดอร์ buy ทำกำไรได้ จากเปลี่ยนขาลงเป็นขาขึ้น ต้องดูว่า กราฟมีการ ส่งสัญญาณสัญญาณจากขาลงขาขึ้นตอนไหน แต่มองเทรน sell เป็นหลัก เปิดออเดอร์ sell เป็นหลักในการทำกำไรของเทรดเดอร์ ไม่เอาประเทศหน้าตักครับ มีการวางแผน เทรดทองต้องวางแผนมีการกำหนดออเดอร์ซื้อขายชัดเจนที่หนึ่งที่สอง เอส แอล เป็นวินัยในการลงทุนครับ อันไหน ที่เรา บกพร่องตรงไหนก็มามาพัฒนาผิดพลาดตรงไหนก็พัฒนาการเทรดต่อไปครับ เพราะว่ากำไร ไม่จำกัดครับในตลาด forex ทองคำหรือว่าสินทรัพย์อื่น ครับก็เทรดทองต้องวางแผนครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ